สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่าน ในวันนี้นะครับก็จะพามาชมดูต้นทุเรียนนะครับทุกคนที่ผมได้ทำการเสียบข้างนะครับ มาอัปเดตนะครับทุกคนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคน ก็คือต้นนี้จะเป็นต้นที่ผมทำการปลูกนะครับทุกคนก็คือจะเป็นการปลูกต้นพื้นบ้านนะครับทุกคนแล้วก็ทำการเสียบข้างนะครับ โดยการไว้นะครับทุกคนก็คือไว้กิ่งข้างล่างก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับทุกคน แล้วก็ข้างบนก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นั่นเองนะครับทุกคนก็จะได้เป็น2สายพันธุ์นะครับ โดยกิ่งที่เสียบข้าง ต้นนี้จะเป็นน้ำดำนะครับทุกคนสังเกตดูใบนะครับ ก็ติดแล้วนะครับทุกคน ยอดพุ่งมากๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะทำการเสียบข้างนะครับทุกคนแนะนำเลยนะครับ การเสียบข้างทำให้กิ่งที่นะครับทุกคนที่เราเสียบข้างนะครับ เมื่อติดแล้ว ก็คือจะเป็นกิ่งกระโดงนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนจะแตกออกเป็นกิ่งกระโดงนะครับ ต้นสวยมากๆนะครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะติดเป็นกระโดงนะครับ และที่สำคัญเมื่อติดแล้วก็จะเป็นการแตกยอดดีมากนะครับทุกคนแตกยอดเร็วมากอย่างต้นนี้นะครับ ก็คือจะเป็นรอยแผลที่ทำการเสียบข้างนะครับทุกคน ก็จะได้เป็น2สายพันธุ์นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองทำดูนะครับทุกคนแนะนำเลยนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับทุกคนก็คือเสียบข้างก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วนะครับทุกคนและที่สำคัญมีความทนทานต่อโรคสูงนะครับทุกคนอย่างต้นนี้นะครับก็คือผมจะทำการปลูกต้นต่อแบบนี้ แล้วก็ทำการเสียบข้างแบบนี้เลยนะครับ จะกลายเป็นกระโดงนะครับ จะเป็นโอชิน้ำดำนะครับทุกคนส่วนวิธีการเสียบข้างนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะครับทุกคนในช่อง YouTube ที่เขามีสอนกันนะครับทุกคนวิธีการเสียบข้างต้นทุเรียน เมื่อติดแล้วนะครับทุกคน มันจะแตกยอดดีมากๆ แนะนำนะครับเสียบข้างในช่วงหน้าฝนนะครับทุกคนจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ติดนะครับทุกคน พาทุกๆคนมาดูนะครับ ก็คือวันนี้มาอัปเดตนะครับทุกคน แตกยอดดีมาก ก็จะขึ้นเป็นกระโดงน้ำดำนะครับทุกคน ก็คือ กระแสน้ำดำมาแรงนะครับ ก็ทำการเอายอดสายพันธุ์น้ำดำมาเสียบดูนะครับ ก็ติดแล้ว จะขึ้นเป็นกระโดงนะครับ แตกยอดสวยมากๆนะครับทุกคน ก็คือกิ่งล่างก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ก็จะแตกยอดเหมือนกันนะครับ เป็นสองสายพันธุ์นะครับทุกคน ก็จะได้สองสายพันธุ์ภายในหนึ่งต้นนะครับทุกคน สามารถนำเอาเทคนิคนะครับทุกคน ลองไปใช้ดูนะครับ วิธีการเสียบข้าง ต้นทุเรียนโตเร็วแน่นอนนะครับ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่พาทุกๆคนมาดูนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ